โผล่หน้าไลฟ์สด อุ๊ยตายแล้วหน้าจะเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย อ่ะสวัสดีค่ะ หลังจากที่ ไม่ได้โผล่หน้าตามาแบบ นานมากๆนะจ๊ะ อ่ะ ขออนุญาตค่ะอ่ะกราบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีจ้า หลังจากที่ไม่ได้โผล่หน้าโผล่ตามาแบบ นานหลายเดือนมากสวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีจ้าอ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะก็ เป็นเวลาอันนานมากๆที่ อันนี้อันนี้จริงๆอ่ะ ไม่ได้เห็นหน้านานนานไม่ไม่ได้เห็นหน้าเจ๊ฟองเบียร์นานยังจ๊ะนานนะจ๊ะจะบอกได้เลยว่านานมากคุณแม่ เออนานจริงๆ หวัดดีค่ะหวัดดีจ้ะ อ่าวันนี้มีลาวด้วย วันนี้มีลาวด้วยนะจ๊ะ จริงไม่เจอเจ๊นานมากในไลฟ์สดใช่ก็คือไม่ได้ไลฟ์นานมากนะคะ บางครั้งก็ไลฟ์แต่ก็อาจจะ ไม่เห็นอ่ะสวัสดีค่ะมาแล้วอ่ะเริ่มมาแล้วอ่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปไหนมาจ๊ะไม่ได้ไปไหนค่ะคุณแม่อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะขอคนละแชร์ก็ยังดี นะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยสวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีจ้าอ่ะ เออเจ๊หายไปไหนมา เรื่องมันยาวแม่เออถ้าให้หนูเล่านะ นั่นแหละช่วงเวลาที่หนูหายไปนั่นแหละ เออนานไหมนานเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหนูเล่านานนานพอๆกันค่ะ ไม่เห็นเจไลฟ์สดนานมากใช่ใช่ค่ะอ่ะ ก็ หลังจากนี้ไปก็น่าจะมา อ่าไลฟ์สด ให้ได้เห็นกันบ่อยๆ นะคะ หน้าสดมากเจอือ อุ้ยเก่ง จริงปะเนี่ย อ่ะ สำหรับใครที่อ่าติดตามแนวทาง นะคะคิดถึงค่าหายไปไหนมา อยากเล่าอยู่หรอก คันตา เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเมามีเรื่องมาเมา อ่ะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอาแนวก่อนนะแม่เนาะ โอ้ถ้าเล่าละยาวเนี่ยช่วงเวลาที่หายไปเนี่ย นานไหมนานถ้าให้เล่านานกว่านี้อีก อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่า เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน สงสัยฉันไม่ได้กดอ๋อกดเชื่อมอยู่ อ่ะโอเค เออ ไม่ต้องคิดถึงกันเยอะหรอกฉันอืมไม่ได้ตายเมื่อไหร่เรายังอยู่จ้ายังอยู่อยู่นะอุ้ยตายแล้ว ทุกคนดูคิดถึงดูเหมือนห่วงใย เหมือนจะเออเหมือนเหมือนใกล้จะไปแล้วแต่ยังไม่ไปนะจ๊ะยังอยู่นะขอบแต่โอ้ยตายปรับปลื้มมากอ่ะขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณมากๆเลยอ่ะ ปรับปลื้มปรับปลื้มอย่างน้อยก็ยังมีคนแบบอืมพูดถึงยังมีคนถามหา เออหมุนเหมือนหวยไทยนะคะคืออะไรอ่ะ จะเอางั้นเหรอชอบเหรอ อืม จะหมุนยังไงช่างมันเถอะ ซื้อให้ถูกนั่นคือประเด็น เออปัญหาใหญ่ของเราคือเราต้องซื้อให้มันถูกนะคะคุณแม่
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยเอาใครเข้ามาแล้วกดเลขหนึ่งนะครับเปิดการมองเห็นเพจกดเลขหนึ่งขึ้นมา ใครเข้ามาแล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมานะเปิดการมองเห็นเพจนะครับว่าว่าจะปล่อยรัฐบาลไม่ปล่อยแล้ว <laughs> คนน้อยนะครับ รัฐบาลก็ในกลุ่มให้ไปแล้วนะครับถ้าอยากได้รัฐบาลนะขอสามร้อยคนดูแล้วผมปล่อยเลย แล้วคืนนี้ไม่ต้องไลฟ์ แต่ถ้าไม่ถึงผมยังไม่ให้ก่อน พักก่อน ถ้าอยากได้ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะครับขอคนละสองแชร์นะครับใครแชร์แล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมา ตอนนี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะหนึ่งแชร์สองแชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับการแชร์ไม่ผิดกฎหมายไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วนะสำหรับงานกฐินนะครับก็คืออิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจนะครับขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี แม่แม่ป้าป้าแฟนแฟนเพจนะครับถ้าไม่มี เอฟ ซี ไม่มีป้าป้าแม่แม่พี่พี่แฟนเพจนะครับแล้วก็ชาวบ้านนาตูมนะแล้วก็สายบุญคณะสายบุญทุกท่านนะครับก็ไม่มีบุญมหากฐินนะครับผ่านผ่านไปได้ด้วยดีนะครับถ้าไม่มีทุกๆท่านนะครับก็อนุโมทนาสาธุบุญนะครับขอให้คนที่ ร่วมบุญกฐินมานะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะทีนี้รวยหมดหนี้หมดสินนะครับ ค่อนข้างจะรู้สึกเหนื่อยนะครับเดินทางบ่อยมากเลยช่วงนี้ เพราะว่า ไปสิบเอ็ดสิบสองเมื่อวานเดินทางกลับนะครับ เมื่อยเมื่อยนะเดินทาง นั่งรถไกลด้วยนะครับ เมื่อวานกว่าจะถึงบ้านตีสี่นะครับออกมาตั้งแต่ น่าจะบ่ายโมงนะเกือบบ่ายโมงนั่งเกือบออกออกมาเกือบบ่ายโมงบ้านเกือบตีสี่เมื่อเช้ารัฐบาลก็ในกลุ่มให้ไปแล้วนะครับถ้าอยากได้รัฐบาลนะขอสามร้อยคนดูแล้วผมปล่อยเลยแล้วคืนนี้ไม่ต้องไลฟ์ แต่ถ้าไม่ถึงผมยังไม่ให้ก่อน พักก่อน ถ้าอยากได้ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะครับขอคนละสองแชร์นะครับใครแชร์แล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมา เลขเข้านะแต่ว่า ไม่อยากไลฟ์แบบนี้แหละฮานอยอ่ะคนคนไม่ดูนะไม่รู้เพราะอะไร ตอนนี้มีทั้งหมด เดี๋ยวดูยอดแชร์ก่อนนะ ตอนนี้มีสี่สิบเก้าแชร์นะครับก็เยอะนะแชร์ก็เยอะนะแต่ว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่เบื่อหน่ายนะครับเบื่อเบื่อเบื่อมากนะครับอัพกลุ่มแนวทางฟรีนะครับใครยังไม่กดรีบกดเลยสวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนดูไลฟ์เนี่ยตั้งใจจะมาบอกรัฐบาลด้วยเพราะว่ารัฐบาลอ่ะ คือคิดไปตั้งแต่ตอนเดินทางไปกฐินแล้วงวดนี้บอกเลยรัฐบาลเด่นเจ็ดกับศูนย์แต่ตัวเจาะยังไม่ปล่อยนะ รัฐบาลงวดนี้เจ็ดกับศูนย์มาให้เห็นแน่นอนครับวันรัฐบาลงวดนี้เจ็ดกับศูนย์ ทำได้เจ็ดกับศูนย์ครับงวดนี้งวดที่แล้วได้เก้ากับหนึ่งก็ เก้ามาวิ่งหนึ่งมารูดนะเสียดายสามตัวครับให้ดูให้ตัวเด่นรัฐบาลไทยก่อนสี่ตัวมาตัวหนึ่งอันนี้งวดที่แล้วนะครับเห็นไหมพอจะหมดเวลาคนมาเบิ้งไล่หลาย นี่อันนี้รัฐบาลงวดที่แล้วนะเก้าหนึ่งสองสี่นะเกือบแตกสามตัวนะมาเก้ากับหนึ่งส่วนงวดนี้นะครับอ้าว ไปจับวินเอาเองนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่อยากปล่อยพรุ่งนี้คนหลายนะครับเมื่อเมื่อไล่สนกันเทศเอางวดนี้รัฐบาลนะสี่แปด สี่เจ็ดสี่แปดศูนย์นะครับมาตัวหนึ่งนะครับ งวดนี้ให้รัฐบาลเด่นเจ็ดกับเด่นศูนย์นะครับถามว่าฟันตัวไหนฟันเจ็ด ใครอยากรูดเจ็ดรูดเจ็ดครับใครอยากรูดศูนย์รูดศูนย์รัฐบาลเจ็ดกับศูนย์นะครับถามว่าวิ่งตัวไหนวิ่งเจ็ดเลยนะครับเพราะว่างวดนี้ชอบเจ็ดนะครับไม่เจ็ดก็ศูนย์ไม่ได้ตามใครเลยทั้งสิ้นนะครับงวดนี้มันเด่นเจ็ดกับเด่นศูนย์นะคือศูนย์มันเด่นมากเจ็ดมันก็เด่นมากแต่ฟันขอฟันเจ็ดแล้วกันงวดนี้สำหรับรัฐบาลงวดนี้ไปบุญกฐินมาแล้วจะแตกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแล้วแต่ปู่จะเมตตานะครับเพราะว่า เป็นบุญใหญ่ด้วยมหาบุญบุญใหญ่แล้วก็มีเลขธูปนะเลขธูปก็อุบไว้ก่อนนะครับสำหรับที่บวงสรวงนะครับก็คือสวยเหมือนกันนะครับแล้วก็เลข เลขคือมันเป็นเลขตรงใจเลยนะครับก็คือยอดบุญกฐินสามแสน สามแสน แปดหมื่นแปดร้อยแปดสิบบาทนะครับก็คือเลขสวยมากแล้วมันตรงกับรัฐบาลเลยนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจอกหรือเปล่าเพราะว่าเดือนนี้เดินทางก็บ่อยแล้วมีบุญใหญ่ด้วยแต่ว่าอิ่มบุญอยู่ตอนนี้อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านงวดนี้ขอให้รัฐบาลปังๆ ไม่เอาแบบงวดที่แล้วนะปู่ไม่เอาเฉียดเฉียดแต้มเดียวหนึ่ง ไม่เอางวดนี้ขอขอแบบสามตัวเลยไม่สามตัวก็ขอสองตัว ระวังเลขยอดกฐินดีๆนะครับบอกแล้วนะครับเลขยอดกฐินนี่สำคัญนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วนะเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ